คนวันนี้อยู่กับช่อง Fighting Evolution ห่างหายกันไปนานผมก็เลยเปลี่ยน ID มาเป็น ID ของผู้หญิง ใช่นี่แหละมีอะไร ผมมีน้ำแบบปลากลัวอะไรไม่รู้วันนี้จะพา ชนะปลากวนนี้ เลยเลย ก่อนท่านผู้ชม ขอเงียบๆไปเล่นปลากวนหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผ่านแล้วนะครับท่านผู้ชม ผ่านแบบง่ายๆ งั้นปลากลัวต่อไปที่จะเล่นก็คือ เอาปลากลัวก็อันนี้ก็แล้วกันนะ ที่มาเล่นตอนนี้ก็เพราะว่าจะเล่นได้3รางวัลนะทุกคน โอเคไหมครับ มาลุ้นว่าจะได้ไหม3รางวัล อันนี้ไม่ได้เล่นในคอมนะอันนี้เล่นในโทรศัพท์ เก็บตกเก็บตก โอเคทุกคนผ่านเรียบร้อย เราขาดอีกแค่รางวัลเดียวแล้วก็จะผ่านแล้ว มา ด่านนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นหมวดไหนดีนะเพราะว่าหมวดนี้มัน งั้นเอาด่านนี้ก็แล้วกันด่านสีเขียวนี่แหละ เอาหมวดนี้ก็แล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะทุกคน งั้นก็ ขอให้โชคดีทุกคน บ๊ายบาย